เรื่องแก้วกลางดอย เป็นเรื่องราวของชมรมสำนึกรักถิ่นดอย ที่กลุ่มนักเรียนนักศึกษาทางภาคเหนือ รวมตัวกันจัดกิจกรรม ด้วยการนำศีลธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเผยแผ่ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดี และต่อมากลุ่มเยาวชนสำนึกรักถิ่นดอย ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชมรมเมล็ดพันธุ์แห่งความดี เพื่อจะได้ขยายความดีของเราไปยังถิ่นอื่น ไม่เพียงแค่บนยอดดอยเท่านั้น
เมื่อก่อนนะครับผมก็เป็นคนที่ขี้อายแล้วก็ไม่กล้าทำในสิ่งที่ดี พอได้มาเจอหลวงพระอาจารย์ชนรงค์ซึ่งท่านได้สอนเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม ก็ทำให้ผลผมเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วก็ได้กล้าทำในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่แบบเพื่อนๆคนอื่น เขาไม่กล้าทำ และจนถึงทุกวันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นที่ ยอมรับของครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อแม่คนในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าไม่มีพระอาจารย์ชีวิตผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยอยากจะขอบขอบพระคุณ พระอาจารย์ชนรงค์มากๆที่ให้ โอกาสผม ที่มาเติมเต็มสิ่งที่ขาดไปในชีวิตนะครับ ก็ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็จะช่วย สืบทอดงานของพระพุทธศาสนา จนให้ถึงที่สุดเลยครับ
ลองดีเหรอ
โอ้ย
อ้าวตัวแน่ นี่อยู่ร่วมพิธีก่อนที่ลูกแกจะรีบลงไปเรียนทำไมกัน อยู่ไหว้ผีปู่ย่าตายายซะก่อนหรือไม่ก็รอให้พี่เวียงมันหายซะก่อนค่อยไปก็ได้นี่เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ กินเครื่องเส้นนี้ก่อนนะ เวลาเดินทางเนี่ยผีจะได้คุ้มครอง
อ่ะอ่ะกินซะ
กินได้ยังไงล่ะพ่อกินเหล้าก็ผิดศีลนะสิ
อ้าว
พี่เวียงไม่สบายอ่ะก็พาไปหาหมอ มันจะได้หาย พ่อกับแม่ไหว้ผีมานานแค่ไหนแล้ว ฆ่าหมูฆ่าไก่หมดไปตั้งเท่าไหร่
เอ้ยนี่ พูดจาแบบเนี้ย ระวังผีปู่ย่าตายายเล่นงานนะ พ่อหมอ ไม่ต้องไปฟังมันนะ ไอ้นี่มันคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขา ไม่เอาพี่เอาน้องข้าไม่น่าส่งแกไปเรียนที่ตัวอำเภอเลย
ตัวแน่ตัวแน่ ตัวแน่ ตัวแน่ นี่ เชื่อพ่อเขาเถอะลูกนะ เราก็ไหว้ผีมานมนานแล้วหรือว่าแกไม่เคารพผีปู่ย่าตายายเหรอ
แม่ ผมเชื่อในสิ่งที่พ่อกับแม่สอนในสิ่งที่ถูกต้องเสมอนะ ปู่ย่าตายายที่ตายไปอ่ะผมก็เคารพ แต่ทำไมพ่อกับแม่ไม่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายล่ะ พวกท่านน่ะจะได้ไปดีกว่านี้
นี่นี่ ตู้เจ้าข้างล่างสอนแกใช่ไหม อืม เออแกแกจะไปก็ก็รีบรีบไปเถอะไป อ่ะอันนี้นี่เอาตังค์ไปไป แล้วก็ผีคุ้มครองนะลูกนะ ไปเถอะ อ้าว แล้วแล้วแกจะมีตังค์ใช้เหรอเนี่ยฮะ โอ้ผีปู่ย่าตายายอย่าถือโกรธมันเลยนะเจ้าค่ะโอ้ย อย่าทำอะไรมันเลยนะขอให้มันเดินทางปลอดภัยด้วยเถิด
เก้าสิบนาทีมหกทับหนึ่งสอบเคมีห้ามีเวลาสอบเก้าสิบนาที
ดี ขัดแรงๆจะได้สะอาดสะอาด ระวังกระจกแตกนะ
เอา ขัดกันแรงๆเลยนะเพื่อนๆ
ใครลงโทษให้พวกเธอมาขัดห้องน้ำเนี่ย
ท่านผอครับ ไม่มีใครลงโทษพวกเราหรอกครับ พวกเราอ่ะ แค่อยากให้คุณครูได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดกันครับ
ครูนึกว่าพวกเธอเนี่ยเลิกทำกิจกรรมพวกนี้ไปนานแล้วนะ เอาเวลาไปอ่านหนังสือเตรียมสอบดีกว่ามะ
ท่านผอไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยติวหนังสือกันเป็นประจำช่วงเย็นอยู่แล้วค่ะ
นี่เป็นคำสั่ง
แต่ท่านผอคะ
พระรัตนตรัยคือแก้วสามประการ อันประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เอาละครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเพลงดีๆครับจากชมรมสำนึกรักถิ่นดอยกันครับ สวัสดีครับครูมีอะไรผมช่วยครับ
เอ่อ ครูว่ากิจกรรมที่เธอทำอยู่เนี่ยมันก็ดีนะ แต่มันควรจะเพลาๆลงหน่อยไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหนูจะต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบไม่ใช่หรอ ถ้าถ้าหากว่าเราสอบติดมหาวิทยาลัยได้ พ่อแม่ของเตอแนจะได้ดีใจไง มันยังมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะเตอแน
ครับ
คือ พอดีทางการเงินเขาทวงค่าเทอมมา เขาเห็นว่ามันใกล้จะหมดเทอมแล้วอะ เธอมีอะไรให้ครูช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ แต่อีกสักสองสามวันก็น่าจะหาเงินมาจ่ายทันนะครับ
อืม
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มีอีกหนึ่งบทความดีๆครับมาบอกเพื่อนๆกันด้วย ตั้งใจฟังกันนะครับ มดเอ๋ยมดแดงสื่อแสดงสู้งานไม่พล่านหนี ไม่เกี่ยงงอนก่อนหลังตั้งท่าที ใครราวีพวกมดแดงแรงรีบรุด เปรียบสองแขนของเราต้องเฝ้าสู้ ขาทั้งคู่ก้าวไปอย่าให้หยุด แขนจะล้าขาจะล้มอย่าสมสุด สู้ให้สุดศักดิ์ศรีชีวิตเอ่ย
เฮ้ยตัวแน่
ไงพี่
ไปช่วยที่ร้านหน่อยสิ คนเต็มร้านเลยไม่มีคนช่วยทำกับข้าว วันเนี้ยเถ้าแก่ให้สองแรงเลยนะ
จริงเหรอพี่
ใช่รีบตามมานะ
เดี๋ยวผมรีบตามไปครับเดี๋ยวเสร็จหัวนี้ก่อน
หกทับสองและหกทับสามสอบการพูดต่อหน้าประชุมชน มีเวลาสอบ สี่สิบห้านาที
งั้นมาดูโจทย์ข้อนี้ก่อนละกันนะ
อ่ะโจทย์
นี่จำนวนเต็มบวกสามอันนี้จำนวนมีผลคูณเท่ากับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมาเจ๊
ว่าไง
ฉันแว่วๆมานะเว้ยว่าผอไม่ให้ม หก ที่อยู่หอพักโรงเรียนน่ะ ออกนอกบริเวณโรงเรียนว่ะ ยกเว้นแต่จะลากลับบ้านเท่านั้นน่ะ
แล้วแผนที่เราวางกันไว้อะ
เฮ้ยพวกเรามาเร็วทางสะดวกแล้วมา